สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า มาพบมาพ้อกับ Nokeang อีกแล้วจ้า วันนี้มาเจอกับ Nokeang อีกแล้ว วันเข้าพรรษาของ ปี สองสี่นะคะ แม่ก็นึ่งข้าว พี่สาวก็บวชฟักทอง
เสียงตีโป่งเสียงตีโป่ง
ส่วน Nokeang ก็เก็บบ้านรอ แล้วก็
ตีไปแล้วบ้านเราอันนั้นอันนี้วัดได้ไหมวัดป้าบอตีโป่งน่ะ
แต่งตัวรอแล้วก็ปลุกน้องๆเพื่อที่จะไปทำบุญวันเข้าพรรษากันจ้า
อืม บ่ กำลังแต่งหน้ากำลังแต่งหน้า ตี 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 ตีกลองพระตีกลอง ก็ได้เวลา อีกประมาณ ห้านาทีเราก็เดินเดินไปวัดกันนะ อืม วันนี้เขาจัดเต็ม เหมือนสาวผู้ไทยนะ สาวผู้ไทยฮะ ฮ้อนบ่ สาวผู้ไทยนะวันนี้สวยนะ อืม อ้าวใส่ว่าจะขึ้นรถ ไปเอาของไปวัด อืม เออก็คงหยัดใส่ในรถเลยเออยะเชิญ คงหยัดใส่ในรถให้เราเลยเรากสิครับมันตัว <laughs> อืมไปแล้วตัวไปไปไปสุมเฮานั่น ไป พี่แม่ไปใส่ เราแล่นไปเอายังเราไป ใส่ไหนยายยาย ยาย ยายเราไปใส่เลย เอ้า ยายไปไหน อืมคนละคันคนละคัน อีแม่เราไปใส่
ถ่ายให้หน่อยค่ะ
อืม
ลงลายหาออฟด้วยไอ้ นกเอี้ยง
<laughs> ลงไลน์หาออฟด้วยนะ
เออ
ทุกคนกำลังแห่มา
ไลน์หาออฟด้วยกับอ้ำ แม่ไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้าให้วัวไปวัดมัน
บ่
เออแต่เก้าไปคู่มือได้
มาแล้วพากันแห่มาทำบุญ นี่
เออแต่อากินที่ดีใจเนาะพูด
โอ้จ้า
อืมมาหมดสุคน ใช่ใช่
อืม ลูกสาวเรา สี่คน
ถ่ายเอาคุณนายเถอะแม่
อืมคุณนายคนนี้โอ้ย อืมโฟนโฟนโฟนโอ้ย
ถ่ายเอาคุณนาย
อืมไทยแลนด์ ยายกำลังมา เออแมนให้ข้าวเอากับข้าวขึ้นไปโอ้ย อืม
เอาเอาเอากับข้าวกับของหวานไปทั้งคุณ
เอ โทษ ประเพณีวิถีคนบ้านเฮาจ้ะ ประเพณีไปยายเอากับข้าวไปใส่โอ้ยอย่าเผา ถ่ายวิดีโอซะก่อน
บ๊ายบาย
จ้ะ นี่ใครที่เอากับข้าวมาก็จะเอามารวมกันใส่ถ้วย แล้วก็ยกขึ้นบน ของเรา ขนมหวานนะ ของเราขนมหวาน
ยกมาทั้งหม้อเลยนะไม่ได้ไม่ได้แบ่งไว้นะไม่ได้
จ้า จ้า จะจงไว้ให้เราหน่อยเด้อ <laughs>
ไปน้องน้ำเขา
จ้าคนหลาย จ้า โอ้ อ่ะอ่ะ
แถวตรงนี้นะ ไม่ใช่ปัญญา
ยังอือ โหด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 
ถ
ทันทันทัน
วายเลยก็มาเทียนครับมีผ้าหอมหรือว่าธูปเทียน ถึงต่างๆคือช่วงปัจ
เสร็จแล้ว ไป เสร็จแล้ว แล้วก็ไปยก
ก่อน ได้ติดวงกล้องวงจรปิดเพื่อครับสิบจุดในวัดเท่านี้ ในศาลามีสองตัวนกอ้วนตัวหนึ่งนักบวช ตัวหนึ่งมีหางสองครับติดกล้องวงจรปิด ติดไว้พระห้องนะ ครับ ซึ่งกระติดวงจรวงจรกล้องวงจรปิดนี่ก็ใช้งบประมาณหมื่นกว่าบาทครับ
เออนะ เอามาสองอย่างขากลับได้เยอะนะนี่นะ <laughs> เตรียมพร้อมหรือยังเตรียมพร้อมหรือยังขากลับนี่จ้ะพอเวลาเสร็จแล้วพาฉันเสร็จแล้วเรา เราสับเพเสร็จแล้วเราก็ ยกกับข้าวมานั่งกินเออ เออ ฮะ กินข้าววัดนะแซ่บแท้ๆได้ บ่อยากลูกคนเด้ แม่นบ่เยอะไหมกินข้าววัดนะแซ่บแท้ๆเนาะเนาะปะนี่อืม เออนางกินเป็นซุ่มเป็นจุ่มกินเสร็จแล้วก็ไปล้าง โอ้ อะไรฝรั่งกินอะไรอยู่วัดนะ ไข่เจียว
ไข่เจียว
ไข่เจียวไข่ทอด
กับมัน
ไก่ไข่ทอด พ่อใหญ่นั่นมาเอาได้ได้เอาอันไก่ทอดไปให้ฝรั่งว่ะอืม อืมกินเป็นนะ อืมแซ่บไหมแซ่บไหมอร่อยไหม อร่อยอร่อยอืม
กินเป็นที่บอกตรงนี้นะ
เอาให้ฝรั่งฝรั่งชิมอะไรนะ
นอน
หนอนหรือว่าดักแด้บ้านเราเรียกดักแด้อย่าไปว่าหนอนอ่ะ อ่ะอย่าเพิ่งคายนะ
อย่าดมก่อน
Smaken smaken Hvordan smak
อร่อย อืม อร่อยอร่อย
ไม่อร่อย
อร่อย
ไม่อร่อยนะ คนชิมดักแด้พอไม่อร่อยพอนะ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท เอาไหมเอาไหม บ่เอาใส่หัวเฮ้ยบ่เอาอิ่มแล้วพอเด้อ ให้ฝรั่งกินดักแด้โอ้ยคักกะลี มาแล้วมาแล้วเบิ่งดูกินข้าวแล้วดูเอาถุงมาแล้วพูนพูนพูนเตรียมแล้วเตรียมแล้วเตรียมแล้วนะเอาไป
ไม่หรอกถ้ามันเหลือเขาต้องทิ้งเสียดายไง
อย่า เออมันเหลือก็ทิ้งไงตอนมานะอย่างเดียวตอนกลับ โอ้ย น้ำล้างถ้วย
อยากงามเด้
เอามาล้างนะแม่ ล้างนะแม่ก็สิได้งามแล้วเด้
เดี๋ยวเด้อ หยุดเด้อบ่แม่นเราทาง
แต่ไหนมาแต่ไหนเขาภาษาอีสานเขาถามมาจากไหนนะที่มาแต่ไหน มาแต่ไหน มาแต่ไหน โอ้ โอ้ยแซ่บแซ่บแซ่บมีแต่แนวแซ่บๆนะขากลับป๊าดเบิ่งขากลับเพิ่นขาไปนั่นเพิ่น
เดี๋ยวบ่แล้วยัง
เพิ่นได้ เพิ่นใจมาเดียวยังอะไร ขากลับขากลับเบิ่งดู โอ้โหขาไปบ่เท่าใดขากลับคือได้มาหลายอย่างเถอะเพราะว่าเต็มคูตะกร้าเด้อ
เอามานี่พ่นน่ะแม่
ให้ยายหนึ่งให้ยายหนึ่งไง หนึ่งไงไอ้นี่ให้แล้วไดเนาะแม่เนาะหั่นน่ะบ่มีข้าวเนาะโอ้ยเสียดาย นี่เนี่ยเนี่ยเนี่ยยายหนึ่งหนึ่งอึ คนอีสานแถวบ้านน้องแกงเรียกหมักอึที่นี่นั่นฟักทอง
เห็นกระเจ้าข้างมะพร้าวคอเขาอยู่ของบกล้า
อื ม
มันหายากเลยมะพร้าวมือ
น้ำมันก็จะเป็นขุ่นๆไงลูกมันจะอร่อย
คุณคุณ
ค่ะคุณคุณหัวอะไรนะหัวอะไรนะมากินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงเรียน อร่อยอร่อยอันนี้อนามัย ม่วนม่วนม่วนเมื่อขี่ผ่านรถแห่เมื่อขี่ผ่านรถแห่ นั่นน่ะ